หนังสือเปลี่ยนโลกด้วยความเห็นใจ เขียนโดยจามิลซากิ ในโลกที่ดูเหมือนจะแข่งขันกันมากขึ้นทุกวัน ความเห็นใจและความเมตตาอาจถูกมองว่าเป็นสิ่งอ่อนแอหรือไม่จำเป็น แต่แท้จริงแล้ว จิตใจที่มีความเมตตากรุณา คือรากฐานของความเป็นมนุษย์ และเป็นพลังที่สามารถฟื้นฟูสังคมที่แตกแยก หนังสือเปลี่ยนโลกด้วยความเห็นใจ ไม่เพียงเสนอแนวคิดว่าความเมตตาเป็นสิ่งดี แต่ยังสำรวจด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ว่ามันสามารถฝึกฝนและเพิ่มพูนได้จริง ผู้เขียนเป็นนักประสาทวิทยาและนักจิตวิทยา ที่เชื่อมโยงข้อมูลเชิงลึกจากการทดลอง กับประสบการณ์ชีวิตจริง เพื่อแสดงให้เห็นว่า แม้โลกจะดูโหดร้าย แต่เราก็สามารถเลือกเมตตา และเปลี่ยนแปลงโลกได้ทีละเล็กทีละน้อย แนวคิดหลักของหนังสือ ความเห็นใจและความเมตตาไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวมาเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่สามารถฝึกฝน พัฒนาและกลายเป็นนิสัยที่เปลี่ยนชีวิตและสังคมได้ สิบ หัวข้อสำคัญจากหนังสือ หนึ่ง ความเห็นใจคือทักษะ ไม่ใช่แค่ลักษณะเฉพาะบุคคล หลายคนเชื่อว่าบางคนเกิดมามีเมตตา แต่แท้จริงแล้ว ความเห็นใจเป็นเหมือนกล้ามเนื้อที่สามารถพัฒนาได้ นักวิจัยพบว่าการฝึกจิตใจให้มีเมตตา เช่นการทำสมาธิแบบเมตตาภาวนา หรือการตั้งใจฟังคนอื่นอย่างแท้จริง จะทำให้สมองตอบสนองต่อความทุกข์ของผู้อื่นได้ชัดเจนขึ้น สอง ความเห็นใจลดลงได้ในยุคสมัยใหม่ แต่ไม่ใช่ว่าจะเรียกกลับคืนไม่ได้ งานวิจัยหลายชิ้นพบว่าในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา คนรุ่นใหม่มีแนวโน้มเห็นอกเห็นใจผู้อื่นน้อยลง สื่อสังคมออนไลน์ การแข่งขันสูง และความห่างเหินทางสังคม เป็นปัจจัยที่มีส่วน อย่างไรก็ตามข้อมูลก็ชี้ว่าเราสามารถพลิกแนวโน้มนี้ได้ ด้วยการออกแบบสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมความเข้าใจซึ่งกันและกัน สาม ความเห็นใจไม่ได้หมายถึงการเห็นด้วย แต่คือการเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น หลายคนสับสนว่าความเห็นใจคือการยอมรับ หรือสนับสนุนพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้อง แท้จริงแล้วความเห็นใจคือการพยายามเข้าใจ ว่าทำไมคนคนหนึ่งจึงรู้สึกเช่นนั้น แม้เราจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำก็ตาม สี่ ความเจ็บปวดของผู้อื่นเชื่อมโยงกับเราได้จริงในระดับสมอง การศึกษาโดยการถ่ายภาพสมองแสดงให้เห็นว่า เมื่อเราดูคนอื่นเจ็บปวด สมองเราบางส่วนตอบสนองเหมือนเรากำลังเจ็บเอง ความเชื่อมโยงนี้เรียกว่ากระจกแห่งอารมณ์ เป็นพื้นฐานของความเห็นใจ ห้า ความเห็นใจสามารถเรียนรู้ผ่านเรื่องเล่า งานวิจัยพบว่า เมื่อคนอ่านนิยายหรือฟังเรื่องเล่าที่ลึกซึ้ง พวกเขามีแนวโน้มที่จะเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้ดีขึ้น เรื่องราวช่วยเปิดประตูสู่โลกของคนอื่น และทำให้เราเห็นชีวิตจากมุมมองที่ไม่เคยสัมผัส หก การใช้ความเห็นใจในสถานการณ์ขัดแย้งช่วยลดความเกลียดชัง ในการทดลองระหว่างกลุ่มคนที่มีความคิดเห็นทางการเมืองตรงกันข้าม การกระตุ้นให้เห็นใจอีกฝ่ายก่อนพูดคุย ช่วยลดอารมณ์โกรธและเปิดใจรับฟังได้มากขึ้น เป็นการชี้ว่าความเห็นใจไม่ใช่แค่เรื่องของอารมณ์ แต่คือกลยุทธ์ในการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ เจ็ด การทำงานร่วมกับผู้อื่นสร้างความเห็นใจได้โดยธรรมชาติ การมีเป้าหมายร่วมกัน เช่นทำงานอาสาสมัคร เล่นกีฬา หรือทำโปรเจกต์ร่วมกัน ทำให้ผู้คนที่ต่างกันสามารถเข้าใจกันได้ดีขึ้น ความร่วมมือเป็นทางลัดสู่ความเห็นใจที่เกิดขึ้นจริง แปด สื่อมีอิทธิพลต่อระดับความเห็นใจของสังคม การบริโภคข่าวสารที่เน้นความรุนแรง ความขัดแย้ง จะลดระดับความเห็นใจโดยไม่รู้ตัว ในทางตรงข้ามสื่อที่เล่าเรื่องมนุษย์อย่างมีความลึก เช่นภาพยนตร์ สารคดีหรือรายการสัมภาษณ์ สามารถฟื้นฟูความเมตตาในใจผู้ชมได้ เก้า ความเห็นใจเริ่มจากภายในและขยายสู่ภายนอก ก่อนจะเห็นใจผู้อื่น เราต้องเห็นใจตนเองก่อน ผู้เขียนเน้นว่าการให้อภัยตัวเอง การฟังเสียงข้างใน และการอยู่กับความเจ็บปวดของตนอย่างอ่อนโยน จะทำให้เราสามารถเข้าใจความเจ็บปวดของผู้อื่นได้มากขึ้น สิบ โลกต้องการความเห็นใจมากกว่าความเฉลียวฉลาด ในยุคที่ปัญหาโลกซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆทั้งโรคระบาด ความขัดแย้งทางเชื้อชาติ สภาพอากาศ ความยากจน หรือการแบ่งแยกทางการเมือง ปัญหาเหล่านี้ไม่สามารถแก้ได้ด้วยเพียงเทคโนโลยีเท่านั้น เราจำเป็นต้องมีความเห็นใจเป็นหัวใจของการออกแบบนโยบาย ระบบและวัฒนธรรม บทสรุป เปลี่ยนโลกด้วยความเห็นใจ เป็นหนังสือที่ชวนให้เราเชื่อมั่นในคุณค่าของความเป็นมนุษย์ และความสามารถในการเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างแท้จริง มันไม่ใช่หนังสือที่เพียงปลอบใจ แต่เป็นแนวทางที่อิงหลักฐานชัดเจนว่า ความเห็นใจไม่ใช่แค่คำพูดสวยงาม แต่เป็นทักษะที่ฝึกฝนได้ ผู้เขียนชวนเรามองความเมตตาไม่ใช่เป็นภาระ แต่เป็นพลัง มันคือเส้นทางที่แม้จะยากในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่เข้าใจกัน แต่กลับเป็นทางเดียวที่สามารถเชื่อมโยงเราเข้าหากันอย่างแท้จริง หากเราต้องการเปลี่ยนโลกนี้ เราอาจไม่ต้องเริ่มจากสิ่งยิ่งใหญ่ แค่เริ่มจากการมองตา ฟังด้วยใจ และตั้งคำถามว่าเขารู้สึกอย่างไร แค่นั้นก็คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงแล้ว